สวัสดีจ้ามื้อนี้มาแล้วแซ่บแบบมัมค่ะได้หยังว่าติ ตุ๋นหมูสามชั้นค่ะ <coughs> สายคอลลาเจนมาเด้อค่ะ นะตุ๋นเหมือนตุ๋นเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเอาไข่เอาไก่ลงไปนำเนาะเพื่อลูกสาวจะได้กินนำได้ค่ะแล้วก็นี่ค่ะ ใบโคลาบี้ค่ะใช้แทนผักคะน้าได้นะคะเอาไปลงใส่หม้อนำนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เนื้อไก่อกไก่ค่ะนะจ๊ะมาจ้ะ มากินนำกันเด้อสายคอลลาเจนทั้งหลาย มาค่ะหมูสามชั้นเน้นๆกับน้ำจิ้มแจ่ว นะคะอร่อยอร่อยมาจ้ามากินนำกันแซ่บแบบมัมจ้าเห็นบ่ อือหือ นี่ค่ะสายคอลลาเจนทั้งหลายมาเด้อทางนี้คือมาคอลลาเจนนะคะ มาค่ะ นี่ค่ะ อืม ผักไม่ได้มีแค่นี้นะคะนี่ค่ะยังมีอีกอยู่เนาะ ค่ะได้แรดิชเชียนได้แตงกวาแล้วก็ได้ สลัดนะคะ มาค่ะมากินด้วยกัน มาค่ะมาค่ะมาค่ะ มาค่ะ สวัสดีค่ะแซ่บแบบมัมมาแล้วมื้อนี้ได้หยังกินวัดตี นี่ค่ะไอ้เบิ่งน้ำจิ้มก่อน <laughs> นี่ น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานนะจ๊ะนะคะแล้วก็ได้หมูสามชั้นสายคอลลาเจนนะคะอกไก่แล้วก็ไข่ค่ะไข่ไข่ไข่นี่ค่ะ นะคะตุ๋นค่ะตุ๋นไว้ยามเช้าอันนี้ผัก ใบโคลาบี้นะคะใส่แทนผักคะน้าได้นะคะเนาะ มากินกันเลยค่ะ มากินกันเลยก่อนสิไปกินกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มัมน้ำนะคะอ่าขอเบานิดนึงเนาะ สำหรับคนที่เขามาติดตามติ๊กนะคะใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวติ๊กเขากลับไปมุงหลังคาบ้านให้หรือปลูกตะไคร้ให้นะคะติ๊กบ่เข้าใจ YouTube ว่าเป็นหยังเขาคือตัดซับแท้ ทั้งๆที่เฮาก็เว้นช่วงไปสักประมาณ สามสี่ มื้อบางเทื่อห้าหกมื้อพุ่นเด้จึงเขาไปติดตามกลับปานนั้นก็ยังถึกตัดซับอยู่ค่ะใจเย็นๆเด้อค่ะแต่ก็สิสู้ต่อไปนั่นล่ะจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะให้ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะอืมมามาค่ะมื้อนี้สายคอลลาเจนอย่างติ๊กขาดบ่ได้เลยค่ะ นี่คอลลาเจน มาเลยค่ะ ตุ๋นแบบเปื่อยเลยได้คุณแบบว่าโอ้ละลายในปากนี่ค่ะ นี่ มา มาลองกินดู มันจะแซ่บไหม นี่ค่ะ มาค่ะ อืม บ่ได้ดัดจริตเด้อค่ะบ่อยากกินข้าวหลายมื้อนี้ <laughs> อืม อร่อยมาก น้ำซุปค่ะ น้ำซุป สด ตักเลยค่ะ อืม ราดเข้าไป ให้เขาบ่แห้งนะคะ อืม อือหือ อือหือ อืม ข้าวตัวน้อยๆ คิดอยากนะ อือหือ มาค่ะ คุณ สายคอลลาเจน มา มา อืม ผักค่ะ อืม อืม สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
เอาไปดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อืม เคที่ทานไปแล้วจ้า อือหือ มาลองอกไก่เบิ่งค่ะ อ่ะ เอาชิ้นนี้เนาะ มาลองอกไก่ดู อืมค่ะ อืม บ่ได้กระแดะกินข้าวกับตะเกียบเด้อ <laughs> มันสะดวก <laughs> อืม รดน้ำค่ะ อืม อืม แซ่บๆ ใบโคลาบีใส่แทนผักคะน้าได้เด้อค่ะ อืม อืม มา ลุย อืม ไข่ค่ะไข่ ไข่นี่ใส่มือแล้วกันเนาะ อืม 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 ได้เลขตัวใดน้อ อืมใช่ มาค่ะ ดู ตัวพริกขึ้นมาค่ะ ตัวน้ำจิ้มมาค่ะห่อผักสลัดค่ะ กินค่ะ อืม อร่อยมาก อกไก่ อืม แซ่บอี อืม สีจะบ่ค่อยเข้มข้นเพราะว่าติ๊กบ่ได้ใส่ซีอิ๊วดำหลายนะคะ ใส่นิดเดียวเพราะว่าลูกสาวเพิ่นบ่ค่อยมัก อืม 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 มื้อนี้บ่เน้นข้าวค่ะ เน้นคอลลาเจน อืม อืม อืมอย่าบอกกันเถอะค่ะ อยากกินแบบนี้ มักไผมักมันเนาะ <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้แค่นี้นะคะ ไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะเด้อ คอลลาเจน ตุ๋นหมูสามชั้นค่ะ ตุ๋นใส่คือเครื่องพะโล้น่ะล่ะคุณ ตุ๋นจนมันจะแห้งนะคะ แล้วก็ใส่อกไก่ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปนำ แล้วก็ใส่ผักลงไปนำนะคะ คืออยากกินแบบนี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วคนที่ติดตามติ๊กรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวติ๊กกลับไป ไปหานะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย